กามินบอก
And if you
อย่าไปสนใจ อะไรประมาณเนี้ยประมาณว่าไอ้คนคอมเมนต์เนี่ยที่น้องปักหมุดขึ้นมาเนี่ยคือคนเลว
อ๋อ
แต่ประมาณว่าข้อความเนี่ยไม่ดี
แล้วอะไรไหม คุณ
อืมอ๋ออันนี้หมายถึงที่พี่ๆพูดหมายถึงว่าคอมเมนต์เขาพูดถึงคนอันนั้นใช่ไหมใช่ ใช่ฮะคอมเมนต์เขาพูดถึงว่าเออเนี่ยคนที่พิมพ์มาเนี่ยเป็น พวกคนนิสัยไม่ดีถูกต้องถูกถูกถูกอันนี้ถูกแต่ผมหมายถึงว่าที่น้องอธิบายน้องอธิบายเกินนั้นไปอีกเยอะเลย <laughs> ไม่ได้อธิบายแค่คอมเมนต์นะเข้าใจเข้าใจตอนแรกผมก็นึกว่าหมายถึงว่าที่น้องพูดผมเปิดของน้องอยู่ไงผมก็เลยคิดว่าที่น้องพูด ใช่หมายถึงคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ใช่ไหมใช่คอมเมนต์หมายถึงคอมเมนต์เนี้ยคอมเมนต์ไม่ดี <laughs> แต่นั้นมีผมเมนต์อยู่ด้วยโอเคเข้าใจเข้าใจพี่อ่ะ แต่ว่าที่น้องพูดอ่ะเพื่อนๆได้ฟังหมดแล้วนะมันเลยกว่านั้นไปอีก ทั้งเรื่องแบบ ถูกคุณไม่รู้หรอกว่าฉันเจ็บปวดแค่ไหนคุณไม่รู้หรอกว่า ฉันอะไรยังไงฉันถูกโจมตีจากคน ทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่รู้เลยเหรออะไรเงี้ย จะมีอยู่ในประโยคที่น้องพูดอยู่นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาฟังพวกนี้ให้ครบก่อนว่าเห็นไหมว่าเขาไม่ได้พูดถึงสิ่งที่น้องพูดเลย สู้ครับผมเป็นน้อง <laughs> ขอบคุณครับพี่ขอบคุณ
คุณเจนนี่บอกว่าเตือนดราม่าคืออะไรเตือนดราม่า น้องเตือนเรื่องดราม่าเหรอ
แล้วเขาก็บอกว่าแบบถามว่าแบบใคร who make drama ใครสร้างดราม่าอะไรประมาณเนี้ย
มาแล้วมาแล้วหนึ่งก็
ใครสร้างดราม่าเหรออะไรประมาณนี้ผมก็ฟังอังกฤษไม่ค่อยเก่งจำได้แค่อะไร who make drama ครับอะไรอย่าง
อืม
อื
นั่นแหละ
ม
who ก็น่าจะใครใช่ไหมใครสร้างดราม่าเหรอให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
คนก็โยงไปนู่นเลยบางคนก็พิมพ์อึ่งสร้างเรื่องมั่งอะไรมั่งผมก็
อ๋อ
เกี่ยวอะไรกับ มันจะมีคอมเมนต์หนึ่งนะ ไปแบบว่าเจ๊อึ่งสร้างเรื่องผมก็บอกว่า มันสิทธิ์ของเขาเขาอีกอย่างเขาไม่ได้ไป ลุกล้ำหรือก้าวก่ายในพื้นที่กามินเขาทำในพื้นที่ของเขา
เขาพูด พูดถึงใครอ่ะ แป๊บนึงผมขอ
ไปแบบว่าเจ๊อึ่งสร้าง
เออ
เรื่องมั่งอะไรมั่งผมก็ เกี่ยวอะไรกับ
ครับ
มันจะมีคอมเมนต์หนึ่งนะ ไปแบบว่าเจ๊อึ่งสร้างเรื่องผมก็บอกว่า มันสิทธิ์ของเขาเขาอีกอย่างเขาไม่ได้ไป ลุก
เขาบอกอะไรอ่ะเจ๊อึ่งสร้างเรื่องคืออะไรอ่ะไม่เข้าใจ
ล้ำหรือก้าวก่ายในพื้นที่กามินเขาทำในพื้นที่ของเขา ใช่ปะ
อืม
หรืออะไรเงี้ย
รู้สึกว่าเขาฝั่งนู้นก็อาจจะลนๆนะเรื่องการอะไรเงี้ยเนาะในเรื่องจับจ้องนะคะในการที่
อืม แต่อันเนี้ย
เขาเรียกอะไรพวกเรามีพื้นที่กันเยอะมากขึ้นในช่วงนี้นะคะใน
แต่
เข้าใจ
ด้อมคู่
ถ้าผม
เข้าใจเข้าใจ
ที่มีบทบาทเยอะขึ้นตอนนี้เนาะ
ได้
ที่เขาเล่าอะผมก็ไม่เข้าใจว่าอะไรคือเจ๊เจ๊อะไรอะคือไม่เข้าใจ
เหตุการณ์ปักหมุดเมื่อคืนเนี่ย ผมเชื่อ 1,000,000%แอดมินไม่ได้ปัก ถ้าแอดมินเห็นข้อความแบบเนี้ยผมเชื่อว่าการทำงานเขาอะลบหรือบล็อกแน่นอนออกจากไลฟ์
มิวไปแล้วหายไปแล้วข้อความวับไปแล้ว
เขาก็บอกว่า แล้วก็มีคอมเมนต์แบบคนเลวไม่ต้องให้เข้ามาในไลฟ์มั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยก็แบบไม่ต้องปล่อยให้คนเลวเข้ามาอะไรเงี้ยผมก็ เฮ้ยเอาจริงๆคำถามอะมันอาจจะเสียมารยาทแต่คำถามมันไม่ได้เป็นการ มันไม่ได้เลวถึงขนาดเขาเลวนี้เลว
อ๋อ
เขาไปโจมตีกัน
ไป
คำถาม ไม่เสียมารยาท ขนาดนั้น แต่น้องพูดนะน้องบอกเลย คนไม่ดี คนที่วิ่งไวๆ มันจะมีประโยคหลังจากนี้อีก แต่พอดีตัดมาไม่ได้ครบตัดมาแค่ช่วงนี้เขาก็จะมีบอกว่า คนไม่ดี ไม่รู้ใครแหละ ไม่รู้น้องว่าใครนะ คนที่ชอบสร้างดราม่า คนที่ทำร้ายคนที่โจมตีฉัน ไม่รู้สิน้องพูดถึงใครมั้ง
ไปว่าคนลุงคนเลวคือคำถามมันไม่ได้หยาบเนาะใช่ไหมคำที่เขาปักอะไม่ได้หยาบ
ใช่
อยากกินยาแก้ปวดหัวแล้วก็นอน <laughs> อยากจะกินยาแก้ปวดหัวแล้วนอนตากไก่ต้มด้วยนะฮะพี่ๆขอบคุณครับ
โอ้
แต่ในความรู้สึกว่าเราคิดว่าน้องเขาก็เทสระบบระดับหนึ่งแค่นั้นแหละเออ
เพราะว่าอันเนี้ย
ในความคิดเรา
กามินอะปักหมุดเองเพราะว่าผมดูอยู่ผมก็เห็นกามินเขาจับโทรศัพท์แล้วก็ปักหมุดแล้วก็ถามว่าอันเนี้ยคืออะไร
อืม
<laughs> เอออันเนี้ยคืออะไรผมก็เลยแบบ เอ้ยแต่พอคนอธิบายไปว่าพวกคนเลวอะไรเงี้ยผมก็คิดว่ากลัวกามินจะเข้าใจคิดว่าข้อความนั้นน่ะเป็นข้อความที่ด่ากามินแล้วกามินเขาก็เลยบอกว่า เออฉันเจ็บอะไรเงี้ยแบบฉัน
คิดแทน น้องไม่ได้คิดว่าข้อความนี้ว่าน้อง เขามาจากคนละ multiverse หรือเปล่าวะ น้องก็พูดอยู่ว่าใครพวกคุณคิด หมายถึงคนเหล่านั้นน่ะ คิดว่าฉันคิดเหรอ หรือยังไง ต้องให้แปลตรงตัวไหมว่าพูดเป็นภาษาไทยแบบเป๊ะๆเลยแล้ว คือต้องให้น้องพูดภาษาไทยด้วยไง ขนาดพูดแบบอย่างนี้ยังไม่เข้าใจอีกอ่ะ อ๋อเมื่อวานก่อนครับเมื่อวานก่อน พี่มาฟังตอนท้ายอาจจะไม่เข้าใจ คือผมเปิดมันมีคลิปที่มันเป็นคลิป ของวันนั้น มันคือเมื่อวานตอนเมื่อวานนะผมใช้คำว่าเมื่อวานตอนตี 2อืมใช่คือยับเลย <laughs> ยับเลย ฮะ
ฉันโดนด่า
อ๋อ
อะไรก็ใครสร้างมา
ไม่แต่มีความรู้สึกว่าน้องเขาเข้าใจในคอมเมนต์นะคะเพราะว่ามันแปลอัตโนมัติเลยแล้วก็มันก็ ไม่น่าจะเขานะน้องเขาน่าจะเดาออกว่าเป็นคำว่าอะไรแบบไหนอะไรเงี้ยอืม
โอ้ คำมันไม่ได้ยากยายไม่ได้ยากอะไรมากมายเลยกามินมีเหรอจะไม่รู้ว่า
ใช่โหเขาฉลาดจะตาย
อ้าวแต่เมื่อกี้ไม่ได้พูดอย่างนี้นะเอาใหม่
จะเข้าใจคิดว่าข้อความนั้นน่ะเป็นข้อความที่ด่ากามินแล้วกามินเขาก็เลยบอกว่า ฉันเจ็บอะไร
อ่าฟัง
ผมก็เห็นกามินเขาจับโทรศัพท์แล้วก็ปักหมุดแล้วก็ถามว่าอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรผมก็เลยแบบ
ฟังนะ ผมก็เลยแบบ
เอ้ยแต่พอคนอธิบายไปว่าพวกคนเลวอะไรเงี้ยผมก็คิดว่ากลัวกามินจะเข้าใจคิดว่าข้อความนั้นน่ะเป็นข้อความที่ด่ากามินแล้วกามินเขาก็เลยบอกว่า
อืม
ฉันเจ็บอะไรเงี้ย
กลัวว่าน้องจะคิดว่าเป็นข้อความที่ด่าน้อง เออแต่ไม่ฟังที่น้องพูดอืมดี
แบบฉันโดนด่า
อ๋อ
อืม
อะไรก็ใคร
ไม่
อืม
สร้างมา
แต่มีความรู้สึกว่าน้องเขาเข้าใจในคอมเมนต์นะคะเพราะว่ามันแปลอัตโนมัติเลยแล้วก็มันก็ ไม่น่าจะเขานะน้องเขาน่าจะเดาออกว่าเป็นคำว่าอะไรแบบไหนอะไร
อืม
โอ้
เงี้ยอืม
คำมันไม่ได้ยากยายไม่ได้ยากอะไรมากมายเลยกามิน
อ่ะเมื่อกี้ยังบอกว่าคิดว่าเป็นคำไม่ดีอยู่เลย
มีเหรอจะไม่รู้ ว่า
ใช่โหเขาฉลาดจะตาย
อ่ะ
ถามอะไร
อืมพออีกคนหนึ่งพูดเปลี่ยน
สุดครูยังท่องได้อะเอาสิ
ดี
ลองใครแคปตอนปักหมุดมา ข้อความไม่ได้เป็นข้อความที่อ่านยากอะไรเลยถ้ามันผมเชื่อว่ามันไม่ได้แปลยากเลยถ้าถามว่าการคิดถึงเนี่ยคำว่าคิดถึงคิดว่าการจะไม่รู้เลย
คิด
ก็ยังใช้คำว่าน้องอยู่นะ อ้าว Who make drama ฉันเจอแล้วว่าใคร make drama เขาก็ยังใช้คำว่าน้องคิดถึงอยู่นะเปิดให้ดูอีกทีนึงอ่ะ อันนี้นะฮะ ไม่มีนะฮะ ไม่มีชื่อน้องนะ เขาพิมพ์แค่นี้
ข้อความไม่ได้เป็นข้อความที่อ่านยากอะไรเลยถ้ามันผมเชื่อว่ามันไม่ได้แปลยากเลยถ้าถามว่าการคิดถึงเนี่ยคำว่าคิดถึงคิดว่าการจะไม่รู้เลย
คิดถึงในถ้าคำที่ในเกาหลีเขาก็น่าจะแปลตรงตัวไปเลยแหละน่าจะรู้ละ เนาะมันไม่ได้เป็นคำยากอ่ะ
มันมีชื่อคนชื่อศัพท์อะไรที่เรียกยากสักหน่อย
ใช่
มันเป็นประโยคคำถาม
อ่ะ พี่ๆคำว่าคิดถึงภาษาเกาหลี ใครรู้มั่ง มีคำว่าชิปด้วยอ่ะ เผื่อพี่ๆนึกไม่ออก แต่ผมบอกก่อนเพราะเดี๋ยวประโยคต่อไปมันก็จะขำอยู่กัน คิดถึง ภาษาเกาหลีต้องพูดว่าอะไรฮะพี่ๆ กูปูชิตู อืม ผมใบ้ให้แล้ว อืม เดี๋ยวพี่ๆฟังนะ มีใครรู้ไหมฮะ มีใครรู้ปะ กูปูชิตู อืม คุณใช่ไหม อ่า โอ้ยพี่อันฟ้าเก่งนะ โอกุชิตา อืมผมเรียกงี้นะผมฟังจากนี้ผมว่าเป็นแล้วแต่นะเราไม่ใช่นี่ อืม โอกุชิตา แต่จริงๆมันอ่านว่า โนชิ ชิดามันเป็นชิดานะแต่เราจะฟังเป็นโฮโกชิปตาโฮโกชิปตา ไม่มันเวลาเราฟังอ่ะเวลาเราได้ยินอ่ะแต่ละคนจะได้ยินไม่เหมือนกัน ผมได้ยินว่าพอกอชิปตาชิตา ตาเป็นของพี่ว่าพอกอชิปโตใช่ไหม แต่จริงๆมันเขียนว่าคำหลังอ่ะ คำแรกอ่ะไม่รู้มันอ่านยังไงแต่ว่าคำหลังอ่านว่าชินดา CHIDA ที่ผมอ่านอยู่อ่ะ อืม อันนี้คือคำว่าคิดถึงใช่ไหมแล้วพี่ๆฟังเขานะ
ที่ต่อให้ translate ก็แปลได้ ต่อให้อ่านชื่ออาจจะแปลชื่อผิด แต่คำถามอ่ะ มันแปลได้อยู่แล้ว การมินคิดถึง
อานาโจ
จุดๆๆว่างไหม
อานาโจนั่นก็รู้
อืม ไอ้ผัวนาโจ
อานาโจเกะเออกอดหน่อย
เนี่ยผมก็เลยเอ๊ะว่า คอมเมนต์อ่ะผมเชื่อว่ามันเขาน่าจะตั้งค่าการปิดกั้นไว้ ไม่มีใครเห็น แล้วการมินก็ปักหมุดขึ้นมา ผมงงมากเลยผมยังไม่เห็นเลยเอาตรงนะข้อความเนี้ย มันเป็นประโยคที่ยาวอยู่นะจะไม่เห็นกันเลยเหรอภาษาไทยด้วย
อ่า
คนถามมาพิมพ์เป็นภาษาไทยแต่กำเนียงปักหมุด
ใช่แล้ว
แต่อัดหน้าจอมาทันช่วงท้าย นิดนึง ประมาณ2 นาที ไม่มีใครกล้าอธิบายอะว่าคำถามนี้คืออะไร ก็เลยต้องตอบไปว่าอ๋อคอมเมนต์ที่น้องปักหมุดคือพวกคนเลวอย่าไปสนใจทิ้งถังขยะไปอะไรเงี้ย กามินก็ ถ้าเกิดกามินไม่รู้ข้อความนี้จริงๆนะ สมมุติเขาไม่รู้จริงๆนะ เขาก็คิดว่าเป็นข้อความที่ด่าเขา เพราะเขาปักหมุดขึ้นมาเอง เนี่ยก็ทำให้กามินเข้าใจผิดอีกว่าเป็นข้อความที่ด่าเขาจริงๆข้อความไม่ได้ด่ากามินนะ ต้องอธิบายก่อน อ้าวเงียบกันหมดเลย ฮัลโหล
เอาอีกเป็ดเอาอีกเอาอีกสู้
เอา
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ
ฝากแป๊บนึงนะคะเจ็บคอแป๊บนึงนะฝากห้องแป๊บนึง
อ๋อ
เดี๋ยวไปหาน้ำอะไรร้อนๆกินนิดนึงเจ็บคอ
ผมก็เลย
ฉันไหมเวลาที่เธอ
อันนี้ ความเห็นส่วนตัวนะ
ใจ
คนคอมเมนต์เนี่ย ก็อาจจะดันไปเม้นตรงๆในพื้นที่นิดนึงแต่ว่า
ไม่แต่ว่าตอนนี้ ผมว่านะ โดยสถานการณ์อ่ะน้องรับรู้อยู่แล้วว่า FC อ่ะที่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะที่แบบ เขาเรียกอะไรนะก่อนหน้านี้อุ้ยจะอยู่กับน้องจะจับมือน้องนู่นนั่นเริ่มแตกเริ่มแบบหายนู่นนี่นั่น
แบ่งเป็นกลุ่ม แบ่งเป็นกลุ่มหลายฝ่ายไงเขารู้พี่เพราะเขาแถลงการอยู่แล้ว
แบบว่าแบบไม่อยู่กับน้องจริงๆไง
เขา
ไม่ผมเห็นแบบว่าโอเคไอคนที่ก่อนหน้านี้ที่บอก จะยืนขามั่นสู้กับน้องสุดท้ายก็ทิ้งน้องอีกแล้ว แต่ว่ามีคนหนึ่งที่ยังรอน้องอยู่อ่ะ มั่นคงกับน้องอยู่อ่ะน้องแล้วก็ไอ้นี้เป็นเรื่องชีวิตนะไม่ใช่แค่เรื่องการแสดงหน้าอะไรอ่ะ เขาจะให้น้องเขาชั่งน้ำหนักยังไงว่า FC ที่มานั่งเมมเนี่ยเดี๋ยวก็ไปเมมคนอื่นอีกเมมโพสอื่นอีกกับอีกคนนึงคือชีวิตเลยมันไม่ใช่ซีรีส์ที่คนมานั่งให้แบบเปลี่ยนให้ตามที่ตัวเองต้องการอ่ะ จะเอายังไงอ่ะมานั่งแบบอุ้ยน้องอยากน้องไม่เอาอย่างนี้สุดท้าย คุณก็ไม่ได้อยู่กับน้องชั่วชีวิต ไม่ต้องชั่วชีวิตหรอกแค่ผ่านมาตรงเนี้ย ก็ออกไปกินกี่คนแล้วน้องเขารับรู้ไม่ใช่น้องเขาไม่รู้ ใครที่รักน้องจริงบ้างคนที่อยู่กับน้องจริงบ้างคนที่คอยเฝ้ารอน้องอยู่จริงบ้างมีกี่คน คิดว่าน้องเขาไม่คิดไม่รู้หรอ อย่างเงี้ย จะมาบอกว่าน้องเขาไม่เอาไม่เอา แล้วคุณอ่ะคิดจะอยู่กับน้องเขาชั่วชีวิตไหมล่ะ น้องคุณเป็นแบบเจพาวเวอร์เปล่าอะไรเงี้ยที่เป็นพี่ชายเขาอะ ก็คิดให้ดีก็แบบว่าเราก็ไม่ใช่ญาติพี่น้องเขา มาทำแบบว่าเป็นพี่น้องเอาสุดท้ายอ่ะปล่อยมือเขาอีกแล้ว ก็คืออะไรอ่ะ แต่คนที่หวังไว้ให้น้องเขามาเป็นคู่ชีวิตอ่ะไม่คิดว่าสำคัญกว่าหรอ ไปบังคับน้องนู่นนั่นสุดท้ายคุณก็ไม่ได้บังคับน้องตลอดชีวิตอยู่แล้ว มันไร้เขาเรียกอะไรนะ เสียเวลาเปล่ามันไร้ประโยชน์อ่ะ ที่ทำมามันไร้ประโยชน์ทั้งหมดเลยอ่ะ ไม่คิดว่าเสียเวลามั้งหรอ <laughs> ที่พยายามแบบบังคับให้น้องไปนู้นสุดท้ายน้องไม่ได้ทำตามที่ตัวเองต้องการสักอย่างเลย แต่บางอย่างมันอาจทำแต่ว่า ไม่ได้ทำให้น้องสุดท้ายน้องก็เลือกของตัวเองอยู่แล้ว ปิดไลฟ์ไปนั่นคือชีวิตน้องเลือกเองตลอดอย่างเงี้ยผมก็แบบไม่เข้าใจนะแบบนั่นคือชีวิตน้องชีวิตจริงของน้อง คิดว่าน้องนั่งร้องเพลงทั้งวันเหรออะไรเงี้ยก็ต้องก็มีทำนู้นทำนี้ สุดท้ายก็ต้องปล่อยน้องเขาไปอยู่ดีอ่ะทำไมไม่ให้น้องเขาเลือกตามที่เขาต้องการอะไรเงี้ย ก็แปลกดีว่า ก็สุดท้ายก็รอดูต่อไปฮะมันก็เป็นแค่เรื่องราวหนึ่งที่ผ่านมาหน้าจอให้เราแบบรับชมแล้วก็ผ่านไป มามองอีกทีเราจะรู้สึกว่า คุ้มค่าหรือเสียเวลาที่เรามานั่งทำกันตรงนี้ก็ลองดูฮะแต่ตรงนี้ มันเป็น อย่างที่พี่เอทำอ่ะมันเป็นเรื่องของความสุขอ่ะมันไม่มีคำว่าเสียหายหรือว่าเขาเรียกนะเสียเวลาอยู่แล้ว เอ้าคนเรานึกถึงบุญนึกถึงกุศลที่ตัวเองเคยทำผิดตรงไหนอ่ะนึกถึงความสุขที่ตัวเองเคยเห็น อะไรเงี้ยผิดเป็นอกุศลตรงไหนอ่ะ
พี่ไม่ได้มาฟังนาน
มันเป็นเรื่องที่แบบว่าสมควรจะนึกถึงตลอดเวลาอยู่แล้ว
ถ้าพี่ฟัง
มีที่ไหนสอนมาให้นึกถึงเรื่องความเจ็บปวดตลอดเวลามั้ง
อยู่พี่รู้แน่นอน
มีพระองค์ไหนสอนให้แก้คิดแก้แค้นถึงความเลวร้ายมั้งไม่มี
คืออย่างเงี้ย ผมบอกกันว่า ตอนเนี้ย ทับปีกเนี่ยไม่เหลือแล้ว แหลกสลายไปแล้วผมก็เลยบอกว่า <coughs> ผมพูดไว้ก่อนวันที่จะมีเรื่อง <coughs> คืออย่างงี้ พี่อาจจะรู้ช่วงเนี้ย พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกผมบ่อย วันก่อนพูดเรื่องแมวเป้าอยู่ ทานตะวันโฮสทานตะวันขอพีเคมา เมื่อวานพูดเรื่องน้ำคู่ เรียกอะไรนะ คุณป้าที่ขายหมูฝอยนั่นแหละ พีเคมา เห็นใน X คือพี่เห็นอะไรใน X เรื่องนี้ใน X ไม่มีนะเรื่องที่ผมพูด ผมเช็คดูแล้วไม่มี หมายถึงเรื่องที่พูดอยู่ตอนนี้ ผมจะบอกว่า มีด้วยเหรอ ไม่เห็น จริงไหมเนี่ย ไม่เห็นนะ ใครโพสต์อะ โพสต์ว่าอะไรเล่าฟังก่อน เดี๋ยว ก่อนเล่าอ่ะ สำหรับผมเนี่ย บวกหรือลบ พี่พิมพ์มาก่อนบวกหรือลบ วันไหนเนี่ยหรือว่าเป็นวันนี้ผมไม่เห็นนะ ผมถ่ายอยู่ไม่เจอ บวกสำหรับผมแต่ลบสำหรับคนนู้นโอเค เพราะงั้นโอเค แค่ถามชื่อคนโพสต์ก็ยังไงอยู่ ผมไม่เจอจริงผมถ่ายฟีดอยู่ก็ส่วนใหญ่เจอแต่น้องเจอแต่อะไรดีๆไม่ค่อยดีไม่ค่อยเจอ อยากให้พี่ขึ้นมาเล่าจัง คราวนี้ผมไม่เห็น แต่คือว่าอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่า ช่วงนี้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกวันก่อนผมพูดถึงเนี่ยด้อมคู่เพราะผมบอกแล้วว่าเมื่อประมาณสัก3วันที่แล้วผมบอกเลยว่า อันนี้ผมดูแนวโน้มแล้วโอเคตอนนี้ คือทางเป็ดเนี่ยเขาลวนแล้วเพราะว่า ตั้งแต่เรื่องของ แมวเป้าเนี่ย เขาไม่มีข้อมูลเลยเว้ยพี่เขาออกมาพูดหรือออกมาสื่อสารเขาไม่มีข้อมูลเรื่องนี้เลย และหลายๆอันแล้วที่เขาไม่มีข้อมูลน่ะมันเหมือนกับ ก็อย่างที่บอกอะเนาะ ผมก็เลยเห็นว่าเขาเหลือคนเดียวแล้วผมก็เลยปล่อย คราวนี้ก็เลย next station ด้อมคู่ next station ด้อมคู่สถานีต่อไปด้อมคู่ แล้วก็ช่วง3วันที่ผ่านมาผมก็เลย มุ่งตรงไปที่ด้อมคู่เลย พอทีเนี้ยมุ่งตรงมาที่ก็นี่แหละก็มีผมโดนด่าผมอะไรแน่นอน แรกๆมักจะเป็นอย่างนี้เพราะทางนู้นเขาจะไม่ยอมรับเดี๋ยวสักพักเขาก็ แล้วตอนนี้ก็เริ่มอาการหวาดผวาหรือระแวงเนี่ยเริ่มมาแล้ว เป็นเบสิกต้นๆนะของคนที่โดน เวลาโดนผมจี้เรื่องผมถึงบอกว่าทำไมถึงต้องมี สำหรับผมนะต้องมีคนประเภทผมอยู่เงี้ย ผมไม่ได้ยืนยันนะผมไม่ได้สร้างดราม่าไม่ได้ให้น้องได้รับผลกระทบ ผมแค่เอาสิ่งที่เขา พูดเนี่ยมาสื่อสารให้กับพี่ๆเพื่อนว่ามีคนพูดแบบนี้นะมีคนคิดแทนน้องอยู่เลยเนี่ยตอนนี้ก็มี คลิปนี้ก็มีเนี่ยเต็มเลยเนี่ย แค่นั้นเอง แล้วก็ อย่างที่บอก เขาก็บอกแล้วว่าไม่กล้ามายุ่งกับผมหรอก ผมก็ใช้คำเดิมนะ คนละสี ผมไม่ใช่ประเภทที่อยู่ๆก็จะมาพูดแล้วไม่เอาหลักฐานมาเปิดนะ นี่เหมือนเนี่ยฉันมีหลักฐานนะคนนั้นทำอย่างนั้นทำไม ไม่เปิดสักอย่าง อืม ทำไมอ่ะ อยากแบ่งเบาภาระไหมว่างานตรงนี้ ได้เดี๋ยวผมไม่ติดปัญหาอะไรอยู่แล้วพี่ อืม อืมแต่พี่อย่า